เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนม ได้มาถวายเทียนแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์ป่าสุริโย ซึ่งอยู่ในเขตปกครองของอาตมาภาพ วันนี้นำเทียนพรรษาและก็นำน้ำดื่มมาถวาย ดังกล่าวแล้วมีพระอาจารย์บรรจงถาวโร ประธานที่พักสงฆ์ป่าสุริโยในวันนี้พระภิกษุสามเณรที่อยู่ที่พักสงฆ์ป่าสุริโยมารับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงถือโอกาส ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับพระสงฆ์ที่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
อีสองที่พอ อีสองพอ เทียนมาทับ น้ำอีกสองอัน เทียนอันหนึ่ง
ไปห้องน้ำทางไหนเนาะ
ห้องน้ำ นู่นครับ ห้องน้ำอยู่ทางหลัง
อยู่ทางคุณนู่นครับ ครบแล้วครับ ไป มา
ลืมเลย ที่พระสงฆ์ป่าสุริโยเอาเขียนปากกามีบ่ ที่พระสงฆ์ป่าสุริโยเพราะท่านเป็นพระโกโก้ เขียนเขียนเขียน หลายเนาะ เห็นมันท้ายเห็นบท1 2แล้วบ่เนี่ย ไปที่1 2ไปที่ลูกตา บ่มี นั่นแหละเพราะผมบ่อยู่เอาน้ำกันนี่แหละ จะตัดหา ไปนำสาขา
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนปันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจจิมังคณตานุกัมปมานาสา อิเมสักการเรทุกขตาปันนะปาระโกเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเหติมายาอุปริมายาเอสายาปปนากิริสมิงปปะเตมหากัสสเปนะทาปิตังพุทธอุรังมะทาตุงศิรสานามามิสุวรร อาราชตังรัตนังปณิตังพุทธอุรังคเจติยังอาหังวันทามิสัพพะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอนสเม บูรพาจารย์ วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าสุริโยแห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย นำโดยพระครูสุตาเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบล ธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณร คณะบุญเขตสามัคคี ได้มีโอกาสถวายเทียนพรรษา แด่พระสงฆ์ ที่สำนักสงฆ์ป่าสุริโย ที่อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสตลอด3 เดือนณที่พักสงฆ์แห่งนี้ถวายน้ำดื่มในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและฝากอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยพระภิกษุ ทุกรูปที่พำนักอยู่ สำนักสงฆ์ป่าสุริโยแห่งนี้ จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็ญเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปี เพราะวันคอยเคลื่อนเพราะเดือนคอยคลายเพราะปีคอยหายหายรับดับไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะปารณสียังวิหารติอิสิปตาเนมิขตาเยตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียภิกขุอามันเตเสทเวเนภิกขเวอันตามปปัจจเตนะราเสวิตาปโยจยังกเมสุกามสุขันธิกานุโยโกเหโนกโมโปโตจาริโกอนาริโยอนาตสันนิโตโยจยังอัตถกิลมาตานุโยโกตุโกอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิกขเวโอโบอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณียะนปานาเนอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกัตตมาตัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณียะนปานาเนอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยทังกิโกมะโกสิยตินังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียนะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมวัตติอิตังโกปนะภิกขเวทุกขปริยสัจจังชาติปิทุกขชราปิทุกขมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอภิยเหสัมปโยโกโตโกปิเยหิปโยโกโตโกยปิสังนาปฏิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาทานาคัตตทุกขาอิตังโกปนะภิกขเวทุกขสมุทัยริยสัจจังยยังตนะโมโรโกมิกนาทิราคสังคตาตตระตตระปินาทิเนสยติตังกมตนะภวตนาวิภวตนาอิตังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรธริยสัจจังโยตัสสะเยวตนะเสสวิราคนิโรโตจาโกปฏินิสโกมุตติอนารโยอิตังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริยทังกิโกมาโกสยตินังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเปรุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปรุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขังอริยสัจจังปริยายติเมปริยตติเมปหาตปฏิเมปหิรันติเมชติกตปฏิเมชติกตติเมภาเวตปฏิเมภาวิตันติเมภิกขเวปุเปรุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาตสะกรังยถาภูตัง ญาณทัสสนังนาสุวิสุตังโหสิเอวตวังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพระมเกสสัพพระมเรปัจจายสเทวมรสยาอนุตตรังสัมมาสัมปติเวสัมปโตปัญจัญญาสิญญโตยาโคเมภิกขเวอิเมสุจโตสวริยสัจเจโสเอวติปริวัตังทวาตสังกรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังโหสิอัตหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพระมเกสสัพพระมเรปัจจายสเทวมรสยาอนุตตรังสัมมาสัมปติเวสัมปโตปัญจัญญาสิญญาณัญจปริเนตัสนังอุตปติอกุปมิวิโมติ อายปฏิมาชาติรติธานิกุณภวติอิตังมโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภะคะวะโตปาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปานาวายกราสมิงปัญญมเนสมโตปนัญญาสวิราชังวิตมรังธรรมจักขุอุตปาติยังกินจิสุติยธรรมังสัพพทังนิโรธธรรมติภวติเตยภะคะวตาธรรมจักเกภุมเทวาสัตตมโนสาเวสุงเอตภะคะวตาภารยังอิสิปตาเนมิกตายนุตรังธรรมจักกังภวติตังปฏิวัติยังสัมมเนนวะพระมเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวะโรกัสเมนเต ภุมานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมหาริกาเทวาสัตมโนสาเวสุจตุมหาริกานังเทวานังสัตตังสุตวาตวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุตวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมารติเทวาสัตมโนสาเวสุนิมมารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรินิมิตวสวัติเทวาสัตมโนสาเวสุปรินิมิตวสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกติกาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมกติกานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริยจาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริยจานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริตาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพรหมาเทวาสัตมโนสาเวสุมหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุอัปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาภัสราเทวาสัตมโนสาเวสุอภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุอัปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปเจนะกาเทวาสัตมโนสาเวสุสุปเกรกานังเทวานังสัตตังสุตวาสัญญีสัตตาเทวาสัตมโนสาเวสุอสัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหพลาเทวาสัตมโนสาเวสุเวหพลานังเทวานังสัตตังสุตวาวิหารเทวาสัตมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตาสาเทวาสัตมโนสาเวสุสุตาสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตาสีเทวาสัตมโนสาเวสุสุตาสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอปริตกาเทวาสัตมโนสาเวสุเอตังภควตาปารัสยาอิสิปตเนมิกตาเยนุตรังธรรมจักกังภวติตังภวติวติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกระจุวาโรกัสมินเต อิติหาเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะโยพระมุโลกาสัทโธอาโภคาเชอายัญจตาสสหาสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปกาสัมภเวติอปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุโรโหเสอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโหภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนัญโยอัญญาสิวัตโพโกนัญโยติ อิติหิตังอายสมโตโกนัญญาสะอัญญาโกนัญโยเววนามังอโหสิ
ขอบคุณท่านพระครูสุตเจติยานุรัตน์ ผู้เป็น เจ้าคณะตำบลเขต 1 ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ที่ให้ ความอนุเคราะห์ แก่ข้าผมพร้อมด้วย พระภิกษุสามเณรที่อยู่ในที่พักสงฆ์แห่งนี้ ทุกๆปี ท่านได้น้อมเทียนพรรษา พร้อมด้วยน้ำดื่มมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นกิจการใดๆที่เกิดขึ้น ในวัดป่าสุคะโต ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ อนุเคราะห์แก่ ที่พักสงฆ์ตลอดมาขอความ กล่าวคำว่า ขอบพระคุณท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพ กายสุขภาพใจ สมบูรณ์และก็เป็น ที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาต่อไป ครับผม ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวัสสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุเต ภะวะ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุสั ปเทวรัสสะสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
อา
อันนี้เป็นลูกสาวครับ เป็นลูกสาว โอ้ยแต่อะไรจะเป็นครับเป็นสกุลของเขาคือพันธุ์เป็นนี้แล้ว ก็มีปัญหาแล้วเพราะ เอา อากาศลูก เด้อ ทุกคนลูกสาว นะโมเด้อ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริเยภะคะเย ภะเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต
อหังโวขมาเมตุเมหิติเตตาทิตัพพัง